ปุถุชนจะมีความ เข้าใจผิดอยู่อย่างหนึ่ง คือเข้าใจว่า ถ้าจำอะไรคิดอะไร เป็นกิเลสไปหมด ความจำความคิด เรียกว่าเป็นความปรุงแต่ง แต่ถ้าเอาว่า เป็นพระอรหันต์คือไม่จำอะไรเลยไม่คิดอะไรเลย จิตว่างหรือพระนิพพาน จิตใจที่สิ้นกิเลส ไม่มีความจำไม่มีความคิด ฉะนั้นต้องแยกกัน ปุถุชนในความเข้าใจว่าต้องแยกกัน ถ้าจำถ้าคิด แสดงว่าเป็นกิเลส แต่ถ้าว่าจิตว่างหรือนิพพานต้องไม่จำต้องไม่คิด นี่คือความเข้าใจผิดของปุถุชนเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ เป็นการคำนวณเอาแบบปุถุชน แต่ผู้ที่มีสติปัญญา เห็นแจ้งต่อสุญญตาประจักษ์ต่อพระนิพพานจริงๆ ก็จะมองเห็นว่า ความจำความคิด กับคำว่าสุญญตาหรือพระนิพพาน อยู่ด้วยกันได้ ความรู้จำรู้คิดนี่เรียกว่าพหูสูต ส่วนความรู้แจ้งสุญญตาพระนิพพาน นั่นก็คือวิปัสสนาญาณ ความรู้จำรู้คิด กับคำว่ารู้แจ้ง อยู่ด้วยกันได้ ความจำความคิด ที่ประกอบด้วยกิเลส จะปรากฏเป็นอัตตาตัวตน จำด้วยกิเลสก็จะเป็นตัว คิดด้วยกิเลสก็เป็นตัวเป็นอัตตา แล้วก็ปิดบังพระนิพพาน แต่ถ้าว่าคิดด้วยจิตว่างคิดด้วยปัญญาญาณ ความจำความคิดจะไม่ปรากฏเป็นอัตตาตัวตน ที่เรียกว่าอนัตตานั่นเอง ความจำทำหน้าที่ แต่ไม่ปรากฏเป็นอัตตา เรียกว่าอนัตตา ความคิดทำหน้าที่ แต่ไม่ปรากฏเป็นอัตตา เรียกว่าอนัตตา ฉะนั้นคำว่าพหูสูตกับคำว่าวิปัสสนาญาณ ปัญญาญาณ อยู่ด้วยกันได้ เป็นเนื้อเดียวกัน นั่นแหละคือความหมายของคำว่ามัชฌิมาปฏิปทา ปุถุชนมักจะสุดโต่ง ถ้าจำคิด นั่นก็คือย่อหย่อน ปล่อยให้จำด้วยอำนาจของกิเลส ปล่อยให้คิดด้วยอำนาจของกิเลส ปล่อยปละละเลย เรียกว่าย่อหย่อน แต่ถ้าว่าประพฤติปฏิบัติธรรม ต้องหยุดความจำ หยุดความคิด <coughs> ต้องบังคับ ต้องจับเอาไว้ นั่นก็คือสุดโต่งเป็นไอ้ควายตึง แต่คำว่ามัชฌิมาปฏิปทา ความพอดี ความจำความคิด กับปัญญาญาณ จิตใจว่าง อยู่ด้วยกัน เนื้อเดียวกัน